สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับกับชัชนะครับ วันนี้เราก็จะมา เคาะก่อนเตะนะครับ คู่ระหว่าง อาร์เซนอลนะครับ เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้ในวันเสาร์แล้ว สิบสาม สิงหาครับ เวลา สามทุ่มนะตามเวลาประเทศไทยนะครับ โดยรวมเนี่ยในนัดนี้อาร์เซนอลเนี่ย นะครับห้าเกมล่าสุดเนี่ยอาร์เซนอลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง ยังไม่แพ้เลสเตอร์นะครับอาร์เตต้ายังทำทีมได้ดีนะครับฤดูกาลที่แล้วเนี่ย อาร์เตต้าเนี่ยพาทีมอาร์เซนอลเนี่ยชนะ เบรนแดน ร็อดเจอร์เนี่ยไปกลับเลยนะครับ ชนะทั้งเหย้าทั้งเยือน สองศูนย์ ทั้งสองเกมนะครับผม โดยตอนนี้นักเตะที่ยังไม่สามารถใช้งานได้นะครับของทั้งสองทีมเนี่ยก็จะมีอาร์เซนอลเนี่ยก็จะมี วิเอร่านะฟาบิโอวิเอร่านะก็เห็นกลับมาซ้อมได้นะครับนะแต่ก็ไม่รู้จะได้ลงหรือเปล่ากับสมิธโลเหมือนกันนะครับนะไม่รู้จะกลับมา ได้ลงหรือยังหรือจะเป็นแค่ รายชื่อตัวสำรองนะครับอันนี้ต้องมาลุ้นกันอีกทีนะจริงๆผมก็อยากเห็นฟอร์มวิเอร่าเหมือนกันนะว่าจะเล่นแล้วเป็นยังไงนะอยากเห็นเหมือนกันนะครับอาจจะต้องใช้ระยะเวลาในการซ้อมและเพื่อปรับเข้าหาระบบทีมของอาร์เตต้าสักพักนะอาจจะมาเติมเต็มในส่วนแผงกองกลางได้นะครับถ้าไม่ได้ใครเข้ามานะครับส่วนเลสเตอร์เนี่ยก็ขาดทั้งหมดสามตัวนะครับก็คือ เปเรล่านะครับริคาโดเปเรล่านะครับแบ็คขวานะ ก็ตัวนี้ก็ก่อนหน้านี้ก็เป็นกำลังสำคัญนะ ก็มีช่วงหนึ่งที่เขาพลิกสุดๆนะครับสำหรับนักเตะคนนี้นะครับส่วนอีกคนเนี่ยตัวนี้อาวุธหนักของเขาเลยนะครับสำหรับเลสเตอร์นะก็คือฮาวิบานนะครับนะ ฮาวิบานก็เป็นนักเตะชาวอังกฤษเนาะเล่นทางด้านริมเส้นผมว่าเขาเล่นดีนะนักเตะคนนี้นะ มันกึ่งๆเหมือนจะเหมือนใครสักคนหนึ่งอะแต่ผมก็ยังตีความไม่ได้นะว่าเขาจะเหมือนใครแต่แล้วเป็นนักเตะที่เล่นดีในระดับหนึ่งเลยซึ่งผมก็ชอบนะนักเตะคนนี้นะถ้ามาอยู่อาร์เซนอลริมเส้นฝั่งซ้ายนี่อาจจะตอบโจทย์ในการเกมรุกอีกคนหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับ ฮาวิบานนะครับส่วนอีกคนหนึ่งครับไลอันเบอร์ทานนะครับ แบ็กซ้ายเนาะก็ยังไม่ได้ มีการบาดเจ็บก็ไม่สามารถลงช่วยทีมได้นะครับในนัดนี้นะเรามาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นของอาร์เซนอลแล้วก็เลสเตอร์กันก่อนนะครับมิเกลอาร์เตต้าจะจัดตัวผู้เล่น สิบเอ็ด คนยังไงนะ ผมว่าน่าจะจัดเหมือนตอนที่เจอคริสตัลพาเลซ นะครับไม่หนีกันมากนะเพราะว่าตัวผู้เล่นผู้นี้กำลังอยู่ในการเข้าขาเข้าระบบทีมนะอาจจะเอาเบนไว้เป็นสำรองหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจแต่ผมก็จะให้เบนไว้ไปเล่นแบ็คขวาอยู่ นะครับสิบเอ็ด ตัวผู้เล่นของอาร์เตต้าก็จะมีแรมเดลนะครับกองหลังสี่คนทางด้านขวาเป็นเบนไว้ทางด้านซ้ายชินเชนโก้เซนเตอร์คู่เป็นซาลิบาคู่กับมากันเนสซาลิบาในนัดที่แล้วก็ถือว่านิ่งพอสมควรใช้ได้ นะครับแต่ก็ต้องรอพิสูจน์กับเกมอื่นๆอีกทีนึงนะครับว่าเขาจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นของเขาได้หรือเปล่า นะครับส่วนแผงกองกลางสามคนก็จะมีปาเต้ ชาก้าแล้วก็โอเดการ์ดนะครับ ในมุมมองผมเนี่ยก็เป็นแผงมิดฟิลด์ที่ ยืนพื้นอยู่แล้วนะครับสำหรับอาร์เซนอลในฤดูกาลนี้นะน่าจะสมิธโลอาจจะมาแทนโอเดการ์ดหรือเวล่าที่หายบาดเจ็บอาจจะลงมาแทนก็ได้นะครับ ส่วนแผงกองหน้าสามประสานในกองหน้าก็ซ้ายมาตินเนลลี่ขวาซาก้า ส่วนกองหน้า เป็นเฆซุสนะครับในมุมมองผมนะผมมองประมาณนี้นะ ส่วนเลสเตอร์นะครับ เลสเตอร์ก็มาด้วยแผน ห้า สาม สอง ห้า สาม หนึ่ง สอง นะครับโกก็เป็นแดนนี่วอร์ด นะครับกองหลังสามคนก็เป็นฟอร์ตนาอีเวนอามาตี้ นะ ทางด้านซ้ายฟูลแบ็ก ฝั่งซ้ายก็เป็น เจมส์จัสตินนะครับทางด้านขวาเป็นคัตตาเย่ส่วนแผงมิดฟิลด์สามคนก็มีเตเลมองเอนิดี้แล้วก็ dewsbury-hall นะครับ dewsbury-hall อ่า dewsbury-hall นะครับส่วน หน้าต่ำก็เป็นเจมส์มาดิสันส่วนหน้าเป้าก็เป็นเจมี่วาร์ดี้ นะครับ คือนัดที่แล้วเนี่ย อาร์เซนอลเนี่ย ชนะเลสเตอร์เอ้ยบุกชนะพาเลซมาสองต่อศูนย์ แล้วก็เลสเตอร์เปิดบ้านเสมอ นะครับ เบรนท์ฟอร์ดสองประตูต่อสอง ซึ่งในมุมมองผมแล้วเนี่ย เลสเตอร์มันเล่นดีนะครับแต่ไม่พลาดโดนตีเสมอ โอ้โหเสียหายเลยนะเล่นในบ้านนะนำก่อน สองศูนย์ แต่โดนตีเสมอ สองสอง นะครับ ก็ต้องมาดูครับนัดนี้เบรนเดอร์โรเจอร์ สามารถเก็บแต้ม จากเอมิเรตส์สเตเดียม ได้มากน้อยแค่ไหนนะครับต้องมาดูกันนะครับ โดยความน่าจะเป็นของเกมเนี่ยในนัดนี้ อาร์เซนอลเนี่ยต้องยิงถึง สอง นะครับต้องยิงสองตรงถึงจะสบายใจ แต่ถ้าตรงเดียวอ่ะก็อาจจะ ชาไปครึ่งแถบนะครับแต่โดยรวมแล้วเนี่ยโดยที่ผมคิดไว้ว่าอาร์เซนอลเนี่ย น่าจะ ยิงได้อยู่หนึ่ง นะครับหนึ่งตรงเนี่ยน่าจะมีรอตรงที่สองเท่านั้นเอง นะครับต้องลุ้นชนะถึงสองตรงเลยนะอาร์เซนอลนะใครเชียร์อาร์เซนอลต้องลุ้นชนะถึงสองตรงเลยนะ ถ้าโดยรูปเกมต่างๆแล้วคนที่เขา ทัศนะต่างๆเนี่ยผมว่าไงเขาก็ต้องมองอาร์เซนอลในนัดนี้เป็นการชนะแต่จะถึงสองตุงไหมอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับ หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับ โดยรวมเนี่ยผมว่าอาร์เซนอลนั้นเนี้ยน่าจะมีสามแต้ม ไม่น่าแพ้ในความที่ผมว่าไม่น่าแพ้เต็มที่เสมอ ถ้าดูแบบ ไม่ได้กำหนดไอ้นี่นะ ดูแบบเชียร์คือเสมอถึงชนะนะครับสองหน้าบอลสองหน้านะ ผมว่าน่าจะมีสองหน้า ก็รอติดตามกันดูนะครับ ผมว่าคู่นี้สนุกนะเดี๋ยวผมก็จะรอดูแล้วก็มาคุยกันหลังเกมอีกทีนึงนะครับสำหรับอาร์เซนอลกับเลสเตอร์นะ ก็คืนวัน ที่นี้มันจะมีคู่เชลซีกับสเปอร์อีกคู่หนึ่งที่น่าสนใจนะครับ นี่ผมก็จะดูอาร์เซนอลกับเลสเตอร์ก่อนนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ผิดพลาดกันใดขออภัยด้วยนะครับ ไม่ค่อยสบาย นะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ